เราจะมาตำหลวงพระบางต่อเลยนะคะ ใส่พริกแห้งค่ะ ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตำค่ะ ตำพริกให้แหลกประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปจ้ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เหมือนตำมะละกอ ตำลาวทั่วไปเลยค่ะ แต่แค่เส้นมันเป็นเส้นหลวงพระบาง เขาเลยเรียกตำหลวงพระบางค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ หั่นลงเลยนะคะ ตำถั่วให้บุบนิดนึงค่ะ มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศเราจะใช้มะเขือเทศราชินีนะคะ แล้วแต่คนชอบเลยค่ะ ชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นค่ะ เสร็จแล้วก็บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ น้ำมะขามเปียก 1 ช้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำปลา 1 ช้อนค่ะ น้ำปลาร้า 2 ช้อนค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ นี่นะคะ เส้นมะละกอเรา ตำหลวงพระบางมันจะเป็นเส้นอย่างนี้นะคะ เส้นใหญ่ๆ แบนๆ ยาวๆ นะคะ มันจะเป็นเส้นใหญ่ๆ แบนๆ ยาวๆ ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปที่ครกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตำให้เข้ากันค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ นี่ หน้าตาท่านนะคะ ตำหลวงพระบางนะคะ หน้าตาจะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราจะตักใส่จานแล้วนะคะ ตักใส่ถาดเลยค่ะ ตำหลวงพระบางนะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ ตำหลวงพระบาง หน้าตาเราก็จะประมาณนี้นะคะ ตำหลวงพระบางค่ะ เสร็จเรียบร้อย กินได้ค่ะ นี่เลย มันก็จะเป็นเส้นประมาณนี้ อร่อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตำหลวงพระบางเราอร่อยมาก